สวัสดีค่ะ พาน้องนนท์มาตัดแว่นตาค่ะ เราอยู่ที่ ร้านสถานีสเตชันนะคะ สาขาระยอง
แต่อันนี้ก็เพราะว่ามันก็โอเคอยู่
อันนี้นะคะ
แต่ขาปรับได้ไม่เยอะอันเนี้ย ปรับไม่ได้
ไหนหนูลูกชอบอันไหนลูก
ปรับไม่ได้เลย ได้นิดหน่อย แต่ว่าก็ถ้าใส่แล้วถ้าน้องไม่หลวมก็ไม่ได้หลวมนะ เนี่ย
ลองก้มนี่มันก้มนี่มันหลุดป่ะ
น่าจะพอดีอยู่นะเนี่ย
อ๋ออันนี้ Ray-Ban เหมือนกัน ใช่ไหม
ใช่
Ray-Ban
แบรนด์
ใช่นี่ของ Ray-Ban
<laughs> แพงไหมอ่ะ
แต่เป็น Ray-Ban สำหรับของเด็ก อาจจะราคาไม่ได้สูงเท่าของผู้ใหญ่นะ
ใช่
หนูชอบสีน้ำเงินเหรอ
ก็สวยนะน้องใส่สวยอยู่
อ่ะนี่ช้าๆสวยแต่ว่า แล้วแต่เลือก
สีแดงเป็นวงกลมเหรออ๋อ
สวยนะสีแดงเป็นกลม
ใช่ แล้วก็มี
เออสีแดงสวย
มีแป้นจมูก
อันนี้มี
น้องชอบสีแดงหรือสีน้ำเงิน
เออไม่ลองดูนี่สิ
ลองสีแดงจะสวยกว่าไหมลูก
พอดีไหม
นะ
เออก็ลองดูก่อนเฉยๆไม่เป็นไร
รอที่หนูชอบนะ
อันนี้มีแป้นมันจะไม่แยงคนตา
มันเจ็บเขาจะไม่ชิน
มันเจ็บอ่ะอ๋อ
เหมือนจะแบบว่ามีอะไรมาอยู่ตรงจมูก
นะ
มีเครื่องมาใหม่เนาะจากตอนนั้นที่คุณแม่มาวัดอ่ะอันนี้เราลงใหม่อีกแต่เป็นรุ่นใหม่กว่าตอนนั้น
เนี่ย ใช่ รุ่น ใหม่
โอ้เยี่ยมเลย
โอเคเชิญนั่งเลย
สามารถถ่ายบนหน้าจอทีวีได้นะคะคุณแม่จะมีรูปอายตอนน้องนั่งนะ
จะมีเช็คแบบว่าเรื่องต้อเรื่องแบบว่า
ใช่ พวกต้อพวกอะไร
ตาแพ้แสงไหมทำงานไหมนี่ก็จะมีให้เดี๋ยวก็จะขึ้นโชว์ตรงนี้ให้ดูเดี๋ยวแม่ถ่ายได้เลยนะ โอเคทำความวางตรงนี้นะไม่ต้องมาถามชิดเลย
ราคาก็จะ ใช่
อันนี้
นิ่งๆก่อนนะวันนี้แหละดีแล้วถูกแล้ว
ตาน้องนนท์นะ
ขึ้นมาเยอะเลยถ้าอย่างเงี้ยนะ
เขาใช้สายตาเยอะเนี่ย ดูเล่นเกม ยิ่งช่วงซัมเมอร์เนาะ
นิ่งๆก่อนนะนิ่งๆอันนี้วางตรงๆสมาธิก่อน ทำอีกข้างนึงเหลือบตาขึ้นโอเค เหลือบนิดนึงเหลือบนิดนึงเหลือบโอเคประมาณนี้
ใช่ความแม่นยำก็มากขึ้น
โอเคออกได้เลย นั่งก่อนนะนั่งก่อนยังไม่เสร็จนะ แสบตาไหม แม่อันนี้เราต้องเอาตรงนะ
ขอถ่ายรูปหน่อย
อันนี้น้องสามารถแยกเลขอะไรได้อยู่แล้วปกติแล้วเนาะน้องอายุเท่าไหร่เอ่ยปีนี้
10
โอเค10น่าจะได้ละ
โอเคเดี๋ยวยืดตรงนี้ให้หนูเลยนะคะ ไม่ต้องแขวนรูปให้เนาะ มันหาไอ้ถือว่ามันหลุดอะไรเงี้ยก็มาเปลี่ยนได้นะ
อันนี้ดีกว่าเนาะ เดี๋ยวอันนี้ล่ะ
แต่ว่าในส่วนของกรอบแว่น
ไม่ทันเลย
ล้างแว่นด้วยบริการฟรี
ถ้าใส่แว่นอันเดิมมองตัวเลขนี้เห็นไหมนนท์
ใส่ได้เลยนะเดี๋ยว
ไม่
ใส่ได้ด้วย ทำยังไงอ่ะ เขาจะเปลี่ยน
ปวดหัวไหมปวดตาไหม
ถ้าคนแก่เยอะนะเข้ามาเยอะเลยถ้าใครสนใจก็ได้ มีเกือบมีทุกรุ่น
โอเคแล้วเป็นว่า
ที่เขาใส่
เดี๋ยวเราใส่ไปสักพักหนึ่งก่อน
ผักวอเตอร์ GP
ได้ใช่ไหม
Fox อะไร
แม่สายตาน้องเยอะ
ถ้ารุ่นนี้ใส่สบายมันเบา
เยอะมากจากอันเดิมเยอะมากเนาะ
เปลี่ยนตาเปลี่ยนเยอะ
ไม่ปวดตา โอเคหนูมองใต้ช่องไฟตรงนี้พี่หน่อยนะมองนิ่งๆก่อนนะนิ่งๆก่อนนะ
เดี๋ยวแม่
อย่าเพิ่งหันหน้าไปไหนนะมองก่อน โอเคลองได้ไหม มีแต่ถ่ายรูปน้อง อันนี้เป็นไงบ้างชัดไหม
ลุกขึ้นเดินลุกขึ้นเดิน
ชัดกว่าอันเดิมเลยใช่ไหม
หนึ่งสอง
พรีเซนเตอร์ตัวน้อย
โอเคพี่ขออีกรูปหนึ่งนะคะ
โอเคพี่ปรับแสงให้
โอเคขออนุญาตนะคะ
แต่ก็ไม่หลวมนะ
มองกล้องนะคะ
ใส่ได้อีกปีสองปีหนึ่ง
หนึ่งสอง
ใช่
หลายปีสบาย
เลนอาจจะต้องเปลี่ยนแบบแว่นก็น่าจะ
โอเค
ใส่ได้อยู่
ได้อยู่
นี่ครับ
โอ้ มิกกี้เมาส์ ชอบไหม หล่อคักเว้ย ไหนดูดีๆสิ
ปิดประตูไหม
หล่ออุ้ย กบ อะไรอะกล่องใส่แว่น สีฟ้าด้วยสวยอะ ป่ะ รู้อย่างนี้ ไปภูเก็ตกับเพิ่งกลับมาจากภูเก็ตกัน
อ๋อ
ไปเกาะพีพี
ไปก่อนพี่จริงๆไปภูเก็ตน่าจะมีแว่นอันนี้เนาะจะได้แบบว่า สบายตาด้วย
พ่อเขาใส่โอ๊กเล่ไปอย่างรอเลย
ตัวยังขาวอยู่เลยอ่ะไปภูเก็ต
เป็นไงโอ้โห ครอบครัวเลแบน มันหล่อว่ะหน่อยมันใส่แว่นเนี่ย แล้วขาเป็นสีน้ำเงินเหมือนนั่นของพ่อเลยเนาะ แต่นั้นวันนี้ใส่เลแบน มีแว่นสองอัน <laughs> เข้าซอยนี้ สามแว่นเลยทีนี้ <laughs> ครอบครัวใส่แว่นเลย รอไหม ถึงบ้านแล้วน้องนนท์มาให้แม่ใส่แว่นดูดีๆสิ รอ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  รออ่ะเปิดบ้านอ่ะเปิดบ้านลูก
รีบไปกินดิ ล้างมือก่อนนะ
เออขาสีน้ำเงินเหมือนของพ่อเลยที่ไอตัวไอโอ๊กเล่อะ
มีเสื้อด้วยนะ
<laughs> สมใจเขาละค่ะเนี่ยค่ะ ตัดแว่นร้านประจำนะคะก็2 ปีแล้วนะคะ สายตาก็เปลี่ยนไปเยอะเลยน้องนนท์ ใช้ของเลแบนนะคะ นี่ดูกล่องแว่นเขาน่ารักมาก ผ้าเช็ดแว่น รูปมิกกี้เมาส์ โอเค กลับถึงบ้านแล้วนะคะ ก็ได้เวลาพักผ่อน <laughs> พ่อหน่อยไปนอนแล้วค่ะ บ่นว่าจะแวะซื้อชุดพละให้ลูกยังไม่ได้แวะเลย รีบผ่านขับรถผ่านโรงเรียนมาเฉย เดี๋ยวแม่นี่จะมาลงคลิปออกกำลังกายให้ดูช่วงเย็นๆนะคะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย